จากผู้ผลิตคอนเทนต์ชั้นนำและผลิตนักแสดงคุณภาพอย่าง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ โอ้โห
มาเพียบเลยนะมาเพียบเลย และยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะฮะของ จี เอ็ม ที วี นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะนั่นคือคุณสถาพรพานิชรักษาพงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จี เอ็ม ที วี นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ถาด้วยครับพี่ถาได้เชิญครับ อาเชิญด้านหน้าครับเชิญด้านหน้าครับ ตามมาด้านหน้าเลยครับ
นั่นนั่งเลยลูก
นี่แบบนี้นะฮะ โอ้พี่ถาครับเชิญเลยฮะขนมาแบบว่าทั้งกองทัพเลยนะครับพี่นะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ในครึ่งปีนี้ครับพี่ถาคอนเทนต์อัดแน่แน่นอน มีมีคอนเทนต์ไหนบ้างนำเสนอได้เลยครับพี่ครับ
ครับในครึ่งปีหลังนะครับ เราก็เมื่อกี้ที่เห็นไปนะครับ เรื่องแรกก็คือ Enigma คนมนเวทนะครับ
ครับ
ก็จะนำแสดงโดยคุณวินเมธวินนะครับ แล้วก็พรีมชนิการนะครับ แต่ว่าวันนี้ติดภารกิจนะครับ มาไม่ได้ทั้งคู่นะครับ
เออ
เรื่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง The Jungle
รู้จักเลย
นะครับ เกมรักนักล่าบาลับ
เน
นะครับ
่
อืม
เรื่องนี้ใช้นักแสดงผู้ชายพระเอกของเราหกคน แล้วใช้นางเอกอีกหกคนนะค
ค่ะ
โอ้โ
รับแต่วันนี้
โอ้โห
ห
มาได้แค่สามคน
อ่า
นะครับ ก็คือน้องมุกน้องลีแล้วก็ปันปันนะครับ
อ่ะ ค่ะให้ให้ตัวแทนสามคนพูดถึงความแซ่บของเรื่องนี้หน่อยนะคะ
อ่า ลีครับ
ครับผม
คุณไปล่าใครครับเรื่องนี้ฮะ
เอ่อจริงๆแล้วเรื่องนี้มันหมายถึงเอ่อกลุ่มคนนะฮะกลุ่มหนึ่งที่ไปอยู่ในสถานที่ลับแห่งหนึ่งฮะ
อ่า
โดยสถานที่ลับนี้เมื่อกี้น่าจะเห็นกันแล้วว่ามิกเราใช้นามแฝงกันครับผม
ครับ
ก็ในแต่ละ part ของบุคคลเนี่ยก็จะมีเรื่องของ กับคู่ของเขาฮะก็ต้องรอดูกันฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า ได้ข่าวคู่ของคุณนี่คนแบบรอคอยให้มาจับคู่กันมากเลย คู่ของคุณใครฮะ
น้องมุกครับ
นี
น้องมุกฮะ
่
มุกเป็นไงคะ
ค่ะก็เคยเคยเล่นด้วยกันมาก่อนแล้วค่ะก็
ครับ
ใช่ครับประมาณห้าหกปีก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนแยกย้ายกันไปเติบโตฮะ
ครับ
แล้วเราก็กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งใน part ที่โตขึ้นแล้ว
อ่า
โตขึ้นและแซ่บขึ้นด้วยใช่ไหมคะมุกคะ
อ๋อแซ่บขึ้นนิดนึงค่ะยังไงก็ขอให้ติดตามกันค่ะ
แล้วปันปันล่ะฮะแซ่บไหมฮะเรื่องนี้แซ่บไหมฮะ
อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
นี่
เฮ้ย
แต่วันนี้วันนี้ฉายเดี่ยวค่ะพระเอกไม่อยู่
อ่าอ่านี่ผ่านไปหนึ่งเรื่องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เรื่องต่อมาคือยังไงครับ
เรื่องต่อมานะครับก็คือเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในครึ่งปีหลังของเรา
อู้
นะครับ ก็คือวาระซ่อนเร้นนะจุงดัง
แสบคอมากดูตัวอย่างแล้วแสบคอมาก
ผมชอบพล็อตเรื่องนี้มากเลยครับพี่ถาครับคือเรื่องราวแบบมันน่ารักนะคือแบบจะไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งเลยต้องขอแฟนเก่าเขาให้ช่วยสอนหน่อย
กรี๊ดเหนื่อย
นะฮะเป็นยังไงบ้างครับกับการรับบทในเรื่องนี้ครับ
ครับผมสำหรับดังนะครับผมดังรับบทเป็นโซ่นะครับผม
ครับ
แล้วก็คุณจุงรับบทเป็นโจ๊กครับผม
ครับ
ซึ่งในเรื่องในตาม teaser นะผมก็จะเห็นว่าแบบเออเนี่ยดังแบบคือจีบจีบจีบสาวไม่เป็นว่างั้นดีกว่าแทนที่จะไปถามพี่ลีอะผมมาถามคุณจุงดีกว่าว่าจีบสาวยังไงก็เลยแบบ
เออ
ชอบการพาดพิง
ก็เลยก็เลยเออ
คือ
อ่ะ
เออ
มาถามตัวละครมาถามโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มาถามตัวละครมาถามมาถามโจ๊กใช่ว่าแบบช่วยจีบแฟนเก่าคุณได้ไหม
อ่า
อ่าแล้วเขาแบบรู้สึกยังไงอะว่ามารู้สึกไง
รู้สึกรู้สึกแปลกๆครับผมถ้าถ้ามีคนมาถามว่าเราจะจีบแฟนตัวเองยังไงมันก็แปลกๆครับผมแต่ก็ไงก็ฝากติดตามด้วยครับว่าตัวโซ่จะมีความสัมพันธ์ยังไงกับโจ๊กหรือว่าโซ่จะจีบนิตาติดไหม
เออ อ่า
อ่าครับผมก็จะเป็น hidden agenda ในเรื่องนี้ครับ
อ้าวฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่าฝากไว้ด้วยวาระซ่อนเร้นค่ะ
เรื่องต่อมานะครับก็คือ Home School นะครับนักเรียนต้องขังนะครับ เรื่องนี้เราใช้นักแสดงเปลืองมากครับเรานักแสดงวัยรุ่น
อ่ะ
สิบสี่คน
โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
มาลงเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็นำอันนี้มาส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่หมดนะครับนำทีมโดยน้องกันอรรถพันธ์นะครับน้อง
เอาพี่การทักทายแฟนคลับหน่อยพี่การทักทายแฟนคลับหน่อยฮะ
อ่านะครับแล้วก็น้องเจนลมิดานะครับน้องเคนะครับ น้องฟิล์มนะครับน้องวิวนะครับน้องเจมี่น้องพี่ขิงแล้วก็น้องอินดี้นะครับ
ว้าว
ให้พี่กันบอกอะไรกับแฟนคลับหน่อยละกันว่าความสนุกสนานของเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
พี่การ เออ
ก็อย่าง Home School นะครับนักเรียนต้องขังก็เป็นซีรีส์วัยรุ่นแนวใหม่ที่แบบว่าน่าติดตามมากๆครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนเอ่อประจำที่มีการสอนไม่เหมือนกับที่อื่นใช่ครับแล้วเด็กแต่ละคนที่ที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะมาต่างต่างที่ต่างนิสัยกันแต่เราจะต้องมาเจอเรื่องที่เหตุการณ์ต่างๆเพราะเราเข้ามาอยู่ใน
ฮะ ฮะ ครับ
Home School เนี่ยก็จะน่าติดตามมากเราจะได้เห็นการเอาตัวรอดของแต่ละคนแล้วก็บทลงโทษต่างๆที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนครับใช่ไหมครับน้องเจน
อืม
อ่ามีอะไรเสริมต่อไหมครับ
ไม่ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราใช้นักแสดงวัยรุ่นเยอะมาก สิบสาม คน แล้วก็พี่กันเนี่ยเป็นเจนสี่จริงๆ พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นเจนหกคือ
โอ้โห
คือแบบเจนหกก็จะมีมา สิบสาม คน คือทุกรุ่นเนี่ยจะต้องอยู่ในโรงเรียนนี้ห้ามออกไปไหนคะสามปีก็เหมือนโดนขังใน
โอ้
ค่ะ
โรงเรียนนี้ค่ะ ก็จะน่าติดตามตรงนี้ค่ะ
ใช่
เออเหมือนตาลูตาลูเตานะฮะ
น้องงงคือปะ
ก็คือเราจะแบบต้องติดตามไปเรื่อยๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะในใน Home School เนี่ยก็มีความลับอยู่ด้วยใช่
ไม
เอาฝากละครเลยฝากละครเลย
่
มันแปลกๆครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่า คนที่จะต้องมาเรียนโรงเรียนนี้
ครับ
ไม่ใช่น้องๆนักเรียนที่เป็นคนสอบครับผู้ปกครองต้องเป็นคนสอบ
อู้
ฮะ
เพื่อจะส่งลูกหลานของตัวเองเข้ามาเพราะฉะนั้นมันไม่ธรรมดาแน่ๆ
แสดงว่านอกจากมีเด็กๆแล้วต้องมีผู้ปกครองด้วย
ใช่ครับผู้ปกครองต้องเป็นคนสอบให้พวกเขาครับ
อ้าวฉะนั้นฝากติดตามกันให้ดีนะฮะตอนนี้ขอบคุณน้องๆจากทีมนักแสดงจาก
แสดงแน่นแน่นอน ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ฝากน้องๆไว้ในอ้อมใจด้วยแต่พี่ถา
อ้าว ให้น้องๆพักก่อนให้น้องพักก่อนน้องๆเชิญพักได้เลยฮะแต่พี่ถาอย่าเพิ่งพักครับพี่ถาอย่าเพิ่งพักนะ